รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับกับผมนาย Kattapol Chompaibool นะครับ เรียกเล่นๆว่าหยกก็ได้ครับ ผมไม่อยากให้ซีเรียสมาก วันนี้เรามาวัดโพธิ์นะครับ อย่างแรกเราก็มาดู อ่าพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลก่อนนะครับ ซึ่งเป็นที่โด่งดังมากครับของวัดโพธิ์ นี่นะครับ องค์แรกก็เป็นของ อ่าเป็นพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลของรัชกาลที่หนึ่งนะครับ คือองค์ด้านตรงกลางเนี่ยครับ อ่า ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมอ่าแบบย่อมุมไม้สิบสองนะครับ อ่าฮะ แล้วก็องค์ถัดมานะครับ ซึ่งเอ่อต้นไม้มันบังนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างกล้องเดินไปอีกนิดหน่อยนะครับ ขำๆนะครับขำๆเพราะฉะนั้นอ่าองค์นี้ครับเป็นองค์ของ รัชกาลที่สองนะครับ อ่าฮะ แล้วก็นะครับไปองค์หลัง แล้วก็องค์ด้านหลังที่เห็นตรงนั้นนะครับ สีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เป็นของรัชกาลที่สี่ครับ ซึ่งเป็นของพระจอมเกล้านะครับ เอ่อ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ก็คือนี่ครับ ของเนี่ยครับของมหาลัยเราเลยนะครับ อ่า ก็ไม่ใช่เจดีย์ของมหาลัยเรานะครับ แต่เป็นหมายถึงว่า อ่า ช่างมันเถอะครับ <laughs> อ่านะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ของรัชกาลที่สองครับ ที่มีสี่ที่มีแค่สี่องค์ เพราะว่ารัชกาลที่สี่บอกว่า อ่า ต้องการให้สร้างแค่สี่สี่องค์ เนื่องจาก ไม่ต้องการให้มีการต่อ ต่อก่อสร้างเพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะครับ ในรัชกาลหลังๆ เพราะฉะนั้นรัชกาลที่สี่ท่านก็ทรงบอกว่าเอาแค่สี่องค์ก็พอนะครับ
ไม่มีเสียงเอ้ยเอาใหม่ไม่มีเสียงพวกเราพวกเราต้องนิ่ง
นี่นะครับ อันนี้คือพระอุโบสถนะครับ แต่เราจะไม่ได้พูดถึงพระอุโบสถนะเราขอเกริ่นประวัติกันนะครับ อ่าวัดนี้นะครับ หรือวัดโพเนี่ยครับ ก็คือเดิมแต่ก่อนเนี่ยชื่อว่าวัดโพธารามนะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ ซึ่งถูกยกเป็นยกฐานะเป็นวัดพระอารามหลวงครับ ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็ในปีสองสามสามหนึ่งนะครับ อ่ารหนึ่งนะครับ ได้ทรงสถาปนาขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ตั้งชื่อจากวัดเปลี่ยนจากวัดโพธารามนะครับ เป็น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราชนะครับ ต่อมานะครับในสมัยรสี่นะครับอ่าในสมัยของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ โอเคจบละ วัดโพธิ์นะครับ เป็นวัดที่มีเจดีย์มากมายเลยครับ ก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโดยประมาณแล้วครับ มีเจดีย์ทั้งหมดเนี่ยทั้งเตี้ยกลางใหญ่สูงนะครับประมาณเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ซึ่งเจดีย์เล็กเนี่ยครับเป็นเจดีย์ที่ใส่พวก อ่าสำหรับ อัฐของพวกอ่าเจ้าขุนมูลนายของเหล่าราชวงศ์นะครับ นี่ครับคือพระพุทธไสยาสน์นะครับมาวัดนี้ต้องมาสักการะให้ได้นะครับ ถ้ามาวันนี้แล้วมาไม่ได้สักการะเหมือนมาไม่ถึงวัดนะครับ ต่อไปนี่ครับมันก็เป็นนี่คือภาพประวัตินะครับที่พระพุทธเจ้าเคย เป็นสถานที่ต่างๆแล้วก็ สิ่งต่างๆระหว่างทางที่พระพุทธเจ้าทรง แสดงธรรมเทศนานะครับ
ที่นี่นะครับคือพระวิหารทางทิศตะวันตกหรือทิศหน้าปกนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินสีห์โดย โดยได้อัญเชิญมาพร้อมกับพระพุทธชินราชนะครับ จากเมืองสุโขทัยครับ และนี่นะครับคือบริเวณเขตพระอุโบสถ โดยเป็นเขตที่สถาปนาขึ้นใหม่จากเขตพระอุโบสถเดิม เอ่อโดยจะมีพระโดยจะมีอุโบสถเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับ และมีวิหารทั้งสี่ล้อมรอบเปรียบ เปรียบเสมือนทิศหลักทั้งสี่ของพระอุโบสถนะครับ เอ่อที่นี่นะครับคือบริเวณภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเทวปฏิมากร ซึ่งรัชกาลที่หนึ่ง ทรงนำมาจากวัดศาลาสีหน้า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ โดย รัชกาลที่หนึ่งทรงตั้งมั่นแน่วแน่ว่าจะให้พระนครจะให้ที่นี่เป็นพระนคร ยักษ์วัดยักษ์วัดโพธิ์นะครับตั้งอยู่ที่ประตูทางเข้าของพระมณฑปนะครับ โดยยักษ์วัดโพธิ์นี้ จะมีหน้าที่ดูแลปกป้องวัดโพธิ์นะครับ มีลักษณะคล้ายๆเรื่องในวันวันในเรื่องรามเกียรติ์ ลักษณะร่างกายจะมีสีเขียวหรือสีแดง
Okay, hello.
Yeah, how?
Where where you from?
I'm from Delhi, India.
Delhi.
Yeah.
Delhi in the capital of India.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, and have you been here before?
No, first time we came here, we
First time here?
yeah.
Yeah, and and how did you feel with the temple?
Yeah, it it, it is fantastic, you know, palace.
Uh-huh.
We enjoy a lot here.
Uh-huh. It is like in India?
Uh yeah, something is like India.
Really? I yeah.
We we, we can say it is better than India.
I I I think most of culture are similar with India.
Ah, cultural are uh, maximum thing are similar, but here no pollution, it is good
Uh, yeah. Uh,
and uh, very cleanliness is here. It is better than India.
okay. And how do you feel with Thailand?
Ah, yes, it is good and people are very nice here.
Yeah, yeah. Thank you. So the, the last one, what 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 do you want to say to Thai?
Yeah.
If if someone watch my video, what do you what do you want to say to to them?
Uh, any experience?
No, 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 no. About everything, everything that you want.
I it, it was a nice journey.
Uh-huh.
It was nice journey. It was nice visit,
Uh-huh.
and uh, we see uh, many things first time
Yeah.
in in our life in Thailand.
Yeah. Okay. Thank you. Thanks so much.
Okay, welcome.
ค่ะ ที่วัดพระแก้วนะคะ หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงโปรดเกล้าขึ้นสถาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์โดยปีพุทธโดยสร้างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วเสร็จใน สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ข้างในจะเป็นไง เดี๋ยวตามเข้าไปดูแล้วกัน ส่วนนี้นะคะก็เป็นพระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งภายในเนี่ยประกอบด้วยภาพจิตรกรรมที่สวยงามมาก แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า
ครับที่เห็นที่เห็นลำไรลำไรอยู่ข้างในเห็นแวบๆก็คือพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งเราได้รับอนุญาตให้ถ่ายแค่ด้านนอกเท่านั้นนะครับ แก้วมรกตเนี่ยจะเห็นว่ามีเครื่องทรงอยู่ใช่ไหมครับ คือตอนนี้คงเป็นเครื่องทรงฤดูฝนนะครับ ในประมาณรัชสมัยรหนึ่งอ่ะทรงตั้งให้มีแค่สองฤดูเท่านั้นก็คือฤดูฝนกับฤดูร้อน แต่พอถึงในรัชสมัยรสามเนี่ยทรงเพิ่มขึ้นมาเป็นฤดูหนาวด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเออเขาเรียกว่าพระราชพิธีในการเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกตเนี่ยจะมีสามครั้งต่อหนึ่งปีด้วยกันครับ
จบแล้ว
ครับพระแก้วมรกตก็คือเขาไม่ให้เข้าไปดูข้างในนะครับเราเลยต้องมา record ภาพอยู่ข้างนอกนะครับ ประวัติของพระแก้วมรกตเนี่ยคือมีตั้งแต่สมัยพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็คือตามพงศาวดารที่เชื่อถือได้เขาบอกว่าตอนนั้นมีสายฟ้าฟาดลงมาตรงที่เจดีย์ของจังหวัดเชียงรายนะครับพอวันต่อมาเจ้าอาวาสก็เลยไปเจอพระแก้วมรกตอยู่ข้างในแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ยังเป็นถูกปูนฉาบอยู่นะครับยังยังยังไม่กระเทาะออกมาจนวันหนึ่งเนี่ยเจ้าอาวาสเลยพบว่าเออปูนกระเทาะออกมาแล้วเป็นสีเขียวก็เลยจัดการกระเทาะออกมาให้หมด จนตอนหลังก็เลยมารู้ว่าเป็นพระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจังหวัดเชียงรายเนี่ยถูก ปกครองโดยพระเจ้าของเมืองเชียงใหม่หรือว่าเรียกว่าเจ้าเมืองเชียงใหม่ ซึ่งตอนหลังเนี่ยเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยได้ให้ขบวนช้างเนี่ย ไปเป็นขบวนต้อนรับพระแก้วมรกตเนี่ยกลับมาเมืองเชียงใหม่ซึ่งในทุกครั้งอ่ะช้างอ่ะจะหันหน้าไปทางจังหวัดลำปางตลอดก็คือจะเดินไปจังหวัดลำปางนะครับคือจะไม่เดินไปจังหวัดเชียงใหม่เออเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็เลยเชื่อว่าเออเนี่ยพระแก้วมรกตคงอยากอยู่จังหวัดลำปางก็เลยให้ไปอยู่จังหวัดลำปางเป็นเวลาประมาณ สามสิบสองปีนะครับครับพออยู่ลำปางสามสิบสองปีปุ๊บเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ได้ก็ได้เจ้าเมืองเชียงใหม่คนใหม่ขึ้นมาครับก็เลยนำพระแก้วมรกตเนี่ยกลับมาอยู่เชียงใหม่ได้คราวนี้ปีประมาณพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสี่ เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ได้สวรรคตพอเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ย สวรรคตปุ๊บเจ้าเมืองเชียงใหม่ไม่มีทายาทใช่ไหมแต่ว่ามีลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งลูกสาวคนนั้นอ่ะไปแต่งงานกับกษัตริย์ของประเทศลาวแล้วมีเจ้าชายออกมาชื่อว่าเจ้าชายชัยเชษฐา เออพอคราวนี้ เจ้าเมืองเชียงใหม่สวรรคตปุ๊บ พวกข้าราชการในเมืองเชียงใหม่เนี่ยก็เลยไปทูลเชิญพระเจ้าเอ้ยเจ้าชายชัยเชษฐาเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศไทยตอนนั้นอายุได้ประมาณสิบห้าปีชัยเชษฐากลับมาเนี่ย ก็มาอยู่ประเทศไทยแต่เมื่อ เมื่อเมื่อกษัตริย์ของลาวเนี่ยสวรรคต เจ้าชายชัยเชษฐาเนี่ยก็เลยอยากจะกลับประเทศลาวไปแต่ว่าได้พกพระแก้วมรกตเนี่ยกลับไปด้วยโดยสัญญากับข้าราชการในหรือคนในจังหวัดเชียงใหม่ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะเอาพระแก้วมรกตมาคืนนะ แต่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระเจ้าชัยเอ่อเจ้าชายชัยเชษฐาเนี่ยไม่เคยเอาไม่เคยกลับมาเลยแล้วก็ไม่เคยส่งพระแก้วมรกตกลับมาด้วย จนถึงกระทั่งปีสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ย เอ่อตอนนั้นเอ่อเจ้าชายชัยเชษฐาเนี่ยได้เป็นกษัตริย์แล้ว พอได้เป็นกษัตริย์ปุ๊บก็แพ้รบให้แก่บุเรงนอง ตอนนั้นบุเรงนองเนี่ย ได้ปกคลุมประเทศลาวอยู่ก็เลยย้ายจากพระแก้วมรกตเนี่ย
ปกคลุม
เออก็เลยย้ายพระแก้วมรกตเนี่ยจาก หลวงพระบางมาที่เวียงจันทร์แล้วก็อยู่ที่เวียงจันทร์เนี่ยเป็นเวลาสองร้อยสิบสี่ปีด้วยกัน จนกระทั่งถึง มาถึงล่าสุดเลยเนี่ยประมาณปีสองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินอ่ะเออตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าได้
เห็น
เอ่อได้รบชนะ พม่ามาลบชนะพม่าก็ได้นำพระมรกตเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นวันที่ ตั้งพระแก้วมรกตอย่างเป็นทางการและทำพิธีราชสถาปนาขึ้นมาที่วัดพระแก้ว